พี่น้อง สวยๆ ค่ะ กะเทาะตาลมาแต่อัน เฮากะเทาะกะโหลกทางข้างมันแตก มันสับง่ายเนาะพี่น้อง นี่ค่ะ ช้างล้ม โอ้ย สิไปปลดตาล
หัวหน้าตาแตกเลย
ฝ่าวไรตัว เมืองต่อ
โอ้ย ตาแตกครับ
เห็นอะไรตาลใหญ่เลย ฝ่าวเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนค่ะ มื้อนี้เฮากะพ้อกันอยู่ที่เพชรบุรีนะคะ ไก่พาพี่น้องมาเบิ่งอ้ายเพิ่นปีนตาลนะคะ ทางหน้านี่ก็เป็นป่าตาลที่ว่าน้องหมูน้อย channel เพิ่นเช่าเฮ็ดปีนี้นะคะ เดี๋ยวไก่สิพาไปเบิ่งวิธีเพิ่นขึ้นนะคะ พี่น้องว่าเพิ่นขึ้นจั่งใดนะคะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ อันนี้เป็นตาลต้นเตี้ยค่ะ บ่สูงปานใด นี่เป็นพระองค์นะคะพี่น้อง พระองค์พาดตาลเพิ่น เพิ่นก็สิพาดขึ้นไปแบบนี้แหละค่ะ ก่อนที่สิปีนขึ้นไปเนาะ อ้ายเพิ่นสิใช้แค่เชือกกับมีดนะคะ ในการปีนตาล เชือกนี่เอามัดแอวขึ้นไปเลย อ้ายเพิ่นสิฟันทลายนี่นะคะ
เปิดเอารถด้วย เปิดรถเอามีดที่ใต้เบาะอย่างเงี้ย
นั่นๆๆๆ หล่นตุ๊บแล้ว
ลงตรงห้องนั้นเลยจ้ะ จะดี
ไม่ไหว
มาโชว์ตาหน่อยจ้า
หล่นอย่างรวดเร็ว อ้ายเพิ่นกำลังสิลงมานะคะ ไก่ถ่ายจากทางหลังอ้ายนะคะ เพราะว่าถ้าถ่ายมาจากทางหน้า แดดมันส่องนะคะ ก็สิค่อยๆไต่ลงตามพระองค์จั่งซี้ล่ะค่ะ พระองค์พาดตาล ไม้ไผ่ป่าล่ะค่ะ เพิ่นเอามาตัดเนาะ ตัดเฮ็ดเป็นพระองค์พาดตาลเนาะ ถึงหน้าเห็ดนี่ก็เป็นพรานนำทางเก็บเห็ดเด้อค่ะพี่น้อง หมดหน้าเห็ดนี่ก็ปีนตาลต่ออีกนะ พี่พรานเฮา อ้ายเพิ่นมีช่องนะคะ เดี๋ยวนี้มีช่องยูทูบนะคะ คนเลี้ยงวัว พาส่องของป่าเพชรบุรีนะคะ เพิ่นก็มีช่องของเพิ่นคือกัน ฝากไปกดติดตามให้เพิ่นนำแหน่เด้อค่ะ เดี๋ยวสิไปต้นอื่นกันต่อค่ะ
นี่ดูดีมาก
ย่างลงมาในทุ่งนาเด้อพี่น้อง ย่างนำคันแทค่ะ อ้ายเพิ่นกำลังสิปีนนะคะ อันนี้เป็นตาลนั่นต้นกลางๆเนาะ บ่ค่อยสูงปานใดดอก ลองลงมาตาลไข่ดู เดี๋ยวเบิ่ง ดูอ้ายเพิ่นขึ้น มันสิเห็นบ่ ขึ้นใกล้ฮอดยอดแล้วค่ะ ป๊าด ตาลต้นนี้ดกดกเด้อพี่น้อง แต่ว่ามันก็สิบ่ทันแก่ปานใดเนาะ
ได้ทั้งหมดไหมนะ
อุ้ย ลูกจั่งใด๋สิไปดกแท้เนาะ ต้นนี้แหม
ตาลไข่นะจ๊ะ
ตาลไข่จริง แต่ว่าแลดูหน้าเต้าจะสวยมากเลย เพิ่นกำลังสิตัดลงมานะคะพี่น้อง
ตัดให้ขาดเลย ชับชับชับ
ลงมาแล้วค่ะ ลงมาแล้วค่ะ ไปหมูน้อยไปปลดดิ
โอ้ย หนักค่ะพี่น้อง โอ้ย หนักค่ะพี่น้อง
อยู่ตรงนั้น เดี๋ยว ปัด เออ สวย เพิ่นปีนตาลไว้อยู่ไกลต้นบ่ได้เลยค่ะ หน่วยน้อยหล่นเรื่อย
โอ้ ทลายนี่
เป็นตาใหญ่เด้อ เดี๋ยวเอาทลายนี่ลงมาก่อน โอ้ แดดส่องนะคะ นั่น มาแล้วค่ะ ขาดแล้ว นี่นะคะ เพิ่นก็สิหย่อนเชือกลงมาเลย ตบ ช้างล้ม โอ้ย สิไปปลดตาล
หัวน้ำตาแตกเลย
ฝ่าวไรตัว เบิ่งต่อ
โอ้ย น้ำตาแตกครับ
เห็นทลายตาลใหญ่เลย ฝ่าวแล้วนะ ไป โอเค ภูเขานะคะพี่น้อง โอ้ เป็นตาอยู่ค่ะ เพชรบุรีนะ ร่มรื่นค่ะ หน่อยปลดไม้ทลายหนึ่งแล้วค่ะ ต้นนี้ค่อนข้างหลายนะคะ
เต้าสวยๆ ลูกสวยมาก
ต้นนี้ได้สามทลายแล้วพี่น้อง เสียงมันฟันฉับเดียวขาดเลย พุ้น ลงมาแล้ว โอ้โห หมูน้อยไปปลดค่ะ ปีนตาลไปชมภูเขาไปนะคะพี่น้อง หมดแล้วนะคะ ไม่ปล่อยเชือกลงมาล่ะ
มาเอานี่นำเขาไปบาทเนี่ย กุญแจรถ มันเมือน เอากุญแจรถไปไว้นะ
ตัวนี้ได้อะไร สีทลายเนาะ สีทลาย อ้ายเพิ่นลงมาแล้ว ตาลหลายค่ะ แต่ว่ามันบ่ทันแก่เต็มที่เนาะ
สุกหนาพอดีครับพี่น้อง
นี่อ้ายเพิ่นกำลังสิเอาตาลออกไปรถนะคะ ก็ทยอยออกไปจั่งซี้นะคะ
โอ้ย มารอแท้จ้าผู้แบกตาล
เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่รถค่ะ เอาตาลขึ้นรถเกิดค่ะ ขายอย่างเดียว อุ้ย คุณแม่คนสวย เป็นงานมาก ยกทลายตาล บ่ได้เฮ็ดตาลจักปีแล้วเด้ 3 ปีแล้ว 2-3 ปีนะคะ ตาลหน่วยแรกของรอบหลายๆ ปีเลย บ่ชินมือ แต่สมัยตะกี้ก็ขายล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันบ่ได้เฮ็ดโดนเนาะ แค่เต้าได้กินทำบ่ เขี่ยบ่ได้กิน เต้าบักตาล มาพี่น้อง สวยๆ ค่ะ เอาคุณแม่ กระทอตาลมาต้าน เอากระทอกะโหลกทางข้างมันแตก ซ้ำง่ายเนาะพี่น้อง นี่ค่ะ สวยๆ เลยค่ะ ปอกซิมสดๆ เลยนะคะ กินติดเปลือกเนี่ยเป็นยาค่ะ พนักงานซิมตาลค่ะ <laughs> ซิมกับคุณแม่นะคะ หวานค่ะพี่น้อง เบิ่งไก่สิพาเบิ่งอันตาลที่ว่าน้องเอาลงมาแล้วนะคะ นี่ล่ะค่ะ ตาลที่ว่าอ้ายเพิ่นปีนลงมาหว่างใดหนึ่งนะคะ หัวแต่ได้ส่ำนี้ล่ะค่ะ แต่ว่าก็สิปีนต่อไปอีกอยู่ค่ะ เดี๋ยวก็สิให้เบิ่งตอนที่ว่าเพิ่นปีนแล้วนะคะ พี่น้อง ว่าได้หลายส่ำใดนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นตาลที่ว่าได้ในมื้อนี้นะคะ พี่น้อง นี่อ้ายเพิ่นปีนแล้วนะคะ ก็ได้หลายเติบอยู่ค่ะ ตาลพวกนี้น้องหมูน้อย Channel เพิ่นก็สิเอาไปเฉาะขายนะคะ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาแถวราชบุรีก็แวะอุดหนุนได้เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ สำหรับการติดตามรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ไก่นำแน่เด้อค่ะ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ